<laughs> อือฮะ แค่รสชาติอร่อยไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะว่าคุณกินองุ่น แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนกผักผลไม้ติดต่อที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์หมายเลขสามค่ะ
ไอ้
ขอเชิญเจ้าหน้าที่แผนกผักผลไม้ติดต่อที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์หมายเลขสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
อื้อ โอ้ย อร่อยไหม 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 หันมาฝั่งนี้อ่ะดูกล้องดูกล้อง กินแล้วไปแกะกินแล้วไปแกะดูหน้าดูหน้ากินแล้วไปแกะ กินแล้วไง เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ ปุดจุดจุดวุดดือ อร่อยไหมมาถ่ายมา มาถ่ายมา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  มาถ่ายออกมา ถ่ายมาให้ป๊าป๊ามา อร่อยไหม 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 อร่อยโอ้โห